มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เจ๊พิง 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 โอ้
ว้ายว้ายว้ายช่วยด้วยฮัลโหล อ๋อสอนอล่ะคะจะขอแจ้งความค่ะตอนนี้มีคนจะฆ่าฉันค่ะฮัลโหลฮะ
โอ้ย เจ๊ เรียกกว่าจะตื่นไม่มีใครฆ่าเจ๊ทั้งนั้นแหละ
เอาเหรอนี่มาทำไมเนี่ยจ่าฉันกำลังฝันดีอยู่เลยเนี่ย
ฝันว่าอะไร
โอ้ยฉันฝันว่าฉันเนี่ยเมื่อคืนนอนอยู่แล้วฉันน่ะชะโงกหน้าต่างไปอุ้ยเย็นมากเลยตอนตื่นมาแล้วรู้สึกเจ็บมากเลยค่ะ
เจ๊ฝันเหมือนผมเลยนะ
อ๋อฝันว่าไงคะ
ฝันว่าเอาหนังสติ๊กยิงไอ้มันชะโงกหน้าต่างมันนั่นแหละ
จ่าเองเหรออุ้ยตายตามมาในฝันใช่นะมาทำไมเนี่ย
ไม่ก็คือจะบอกเจ๊ว่าช่วงนี้มันมีฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้
ว้าย ฆาตกรต่อเนื่อง
ใช่
อุ้ยน่ากลัวมากเลยนะคะว้ายนี่ยายจ่าต้องรีบมาดูอะไรคะ
เจ๊ น่ากลัวกว่ามันเยอะ
เอา เนี่ยจ่าไม่น่ารักเลยอะ
เฮ้ยเอาเหอะเจ๊แต่ว่าตอนนี้มันมาป้วนเปี้ยนแถวนี้ยังไงเจ๊ก็ต้องระวังตัวนะ
เอาแล้วจะรู้ยังไงล่ะคะคุณตำรวจ
อ้าวเวลาใครเขาจะมาเช่าหอเจ๊เนี่ยเจ๊ต้องพิสูจน์ได้ว่ามันไม่ใช่ฆาตกร
อ๋อ
ฉันแวะมาบอกแค่นี้แหละยังไงก็ดูด้วยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ไปละ
ฮัลโหล รถดูดซ่วมเหรอ เมื่อไหร่จะมาดูดฟรีเนี่ยฮะ เนี่ยเต็มไปหมดแล้วเนี่ย อะไรนะ ไม่ว่างเอาเลยทำไงอ่ะ จะบ้าแล้วไงให้จอดดูดซ่วมบ้าปะเนี่ย อุ้ยบ้าเอ้ย
หอเนี้ยแหละ
ติดต่อ
สวัสดีครับเจ๊ครับ
นิมนต์ค่ะหลวงพ่อ
เจริญอาหาร ไม่ได้บวช
เอาไม่ใช่พระเหรอคะ
สึกแล้ว
อ๋อนึกว่าจะมาเช่ากุฏิอยู่ค่ะ
ที่นี่มีป่ะล่ะ
ฉันมีทำกุฏิให้พระเช่าด้วยค่ะ
ไม่มีผมจะมาหาที่พักครับ
เดี๋ยวคุณสามคนเป็นใครกันคะ
อ้าว
คือพวกผมเป็นตลกเล่ครับ
ครับ
ตลกเล่จำอวดหรือว่าโจ๊กเกอร์ครับ
ตลกเหรอคะ
ครับ
ครับ
อู้ตายไม่ได้เจอตลกมานานเลยค่ะตั้งแต่วิลล่าดาราปิดก็ไม่เคยได้ดูตลกที่ไหนเลยก็ดูแต่ในทูมูฟอะไรเนี่ย
YouTube
แล้วคุณชื่ออะไรคะ
ชิค
คุณ
แท็ก โทรหาใคร
อุ้ยตาย อันนี้เล่นมุกป่ะคะ
ไม่คุยกันธรรมดาเพราะว่าอาชีพผมเวลา
เฮ้ย
เล่นอะไรปุ๊บพอมาถึงเวลาตบมุกหรืออะไรเนี้ยมันอะไรที่มันตลกผมจะช็อตกันครับ
ต้องมีนิดนึงเฮ้ยคุณเอ้ยนี่ว่าตลกอ่ะเอ้ยแบบเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมคะคุณมีชื่อคณะไหมคะชื่อคณะ
มีครับ คณะเหรอ
ชื่อคณะคณะอะไรคะ
สามสลึงไม่เต็มบาท
อ๋อ ดูสิเฮ้ย
อย่าลืมช็อต
ขอเที่ยวขอเที่ยว
คณะอะไรคะ
สามสลึงไม่เต็มบาท
ฮะ
เอ้ย
คือว่าตั้งแต่วิลล่าดารามาเราก็ไม่ค่อยได้ช็อตกันเท่าไหร่ครับ
ตลกจริงด้วย อ๋อเหรอคะ
วิลล่าดาราไม่มี
ว่าตลกมันเล่นยากไหมคะ
โอ้โหเลย
มันก็ไม่ยากหรอกครับ
เหรอคะ
มันก็อยู่ที่ว่าธรรมชาติครับเอาเรื่องอะไรนะ เอาความจริงบวกกับสิ่งที่เป็นไปไม่คาดคิดครับผม
ไม่คาดคิดอุ้ย คุณพูดมีเหตุผลคือฉันยังไม่ได้ดูตลกนานเลย
อืม
คือแบบ เล่นโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหม
โอ้ยอย่าดีกว่าครับ
ทำไมอ่ะ
คือว่าผมเพิ่งหนีคดีมา7 ปีครับ
เอ้านี่คดีเรื่องอะไรคะ
เล่นแล้วคนขำตายครับ
แย่ อันนี้ไม่ช็อต
อันนี้จริงจัง
อันนี้จริงเหรอคะคุณเล่นตลกหนีคดีมาเล่นตลกคนตายเลยเหรอโอ้โห
ครับผม ที่ยิ้มยิ้มเนี่ยแต่ว่าในจิตใจเนี่ยยังฝืนอยู่คือไม่อยากอาชีพนี้เลยอ่ะคือแบบว่าคือมันรู้สึก
แหม เอางี้ถ้าคุณมา3คนจะมาจะเช่าห้องนี้นะคะเดี๋ยวฉันลดราคาให้แต่เล่นให้ดูหน่อยได้ไหมฉันอยากขำมากเลยค่ะ
ผมอยากใช้ชื่อสามสลึงไม่เต็มบาทครับเพราะถ้าเกิดผมเล่นไปแล้วคุณตายไปผมคงต้องเปลี่ยนเป็นฮาฆาตกรนะครับ
โอ้ยพอคุณเอางี้แล้วกันเอาแบบหาสัก 50% ก็ได้ เอาสัก 50% ได้ไหม
เอางี้ได้นะถ้าคุณใจแข็งนะ
ก็จะลองดูค่ะ
โอเค
50% คงจะไม่ถึงตาย
พวกเราจะไม่เล่นเต็มร้อยถ้าเต็มร้อยเดี๋ยวคุณ ช็อกตายผมช่วยไม่ได้นะครับ
และ อาจจะเล่นเป็นชุดหรือเล่นเป็นไงคะ
คุณเซ็นสัญญาเลยไหมว่าถ้าเกิดคุณตายแล้วคุณจะไม่เอาเรื่องเอาราวอะไร
ได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันนี่เมมไม่ได้โทรศัพท์เลยค่ะ
ได้ครับรุ่นนี้เมมได้ครับ
เมมได้ค่ะ นี่เมมนี่ค่ะ เดี๋ยวเมมไหมเมมมุกไว้ด้วยค่ะโอเค
ได้เอางี้โทร เล่นเลย
ให้ใคร
นี่เล่น
เป็นโอกาส
เล่นเลยเอาเล่น 50% อย่าเล่นเต็มร้อยเอาเสื้อผ้าของพวกเรา3
50%
คนมานี่
เอาเดี๋ยวนะคะ อะไรคุณมากัน3คนมีกระเป๋าเสื้อผ้าอยู่แค่นี้เหรอคะ
ในนี้มีกางเกงลิงอยู่3 ตัวครับ
อ้าวแล้วเสื้อผ้าล่ะคะ
เนี่ยเราจะเปลี่ยนกันใส่ครับ มันก็ดูไม่ซ้ำแล้ว
อ๋อเหรอคะคะ
เอาเลยโทร
เจ๊จะฟังมุกพวกเราเหรอ
ใช่ใช่ค่ะเอาสัก 50% คือฉันก็จริงๆเป็นคนขำง่ายค่ะโอ้แบบเมื่อกี้เห็นหน้าคุณฉันก็ขำเลยคุณน่ะหน้าขำนะคะ
เหรอ เหรอเอาจะฟังมุกเล่ากันแล้วกันนะเรื่องเล่านะเอา
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
50% ใช่ไหมล่ะเอาเรื่องเล่ากันแล้วกัน
ครับ ได้ค่ะ
เรื่องก็มีอยู่ว่าเรื่องไอ้กบกับเสือใจเสาะกบขี้โม้กับเสือใจเสาะ
อ่าค่ะ
วันหนึ่งฝนตกหนักมากเลยหนักมากไอ้กบมันอยู่ในป่า มันก็หนาวมันก็หลบฝนมันก็หลบเข้าไปใต้ซุงไม้ใหญ่ๆมันก็ดันหลังเข้าไปใต้ซุงไม้มันก็หลบฝนอยู่สักพักไอ้เสือใจเสาะเขาก็เดินเดินมาเดินมาเดินมาเห็นไอ้กบ อยู่ใต้ซุงมันก็เลยถามว่าไอ้กบเอ็งทำอะไรหลบฝนเหรอไอ้กบมันเป็นคนขี้โม้ยมันก็กลัวเสียฟอร์มเนี่ยมันก็บอกไอ้เสือว่า ข้าไม่ได้หลบฝนเว้ย ที่เห็นอยู่นี่ข้ากำลังออกกำลังกายด้วยการแบกซุงโอ้โหไอ้เสือบอก
เดี๋ยวเอาสัก 70% ได้ไหมคะ
เอาทำไม
ขอสัก70
เฮ้ยนี่เจ๊ผมไม่รับประกันนะถ้าเกิดเอา
ถ้า
70% ถ้าเกิดเขาเล่าแล้วเจ๊ตายมาผมไม่เกี่ยวนะ
แบบรู้สึกว่าเริ่มจะทนได้อะค่ะเริ่มจะทนได้
เอา 70% นะ
เดี๋ยวตรงไหนทนไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะให้เขาลดลงได้ไหมคะ
ได้ให้เอา 70% เลยเอาเขาขอเอง
ค่ะเอา 70เลยค่ะ 70ค่ะ
ไม่รับผิดชอบในการตาย
เล่าเลย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เอาเขาขอ
เราก็บอกเอ้ยไอเสือก็บอกไม่เชื่อหรอกว่าจะออกกำลังกายด้วยการแบกซุงไอ้กบบอกว่าถ้าไม่เชื่อแข่งว่ายน้ำบอกไม่ไอ้กบท้ายเสือถ้าแกไปถึงฝั่งนู้นก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายชนะ ไอ้เสือก็บอกก็ได้เดี๋ยวแข่งว่ายน้ำกันทั้งคู่ก็เดินไปที่ ริมฝั่งปั๊บไอ้เสือเลยบอกไอ้กบเอายังอ่ะไอ้กบบอกได้เลย
เดี๋ยวคุณคะเอา100เลยได้ไหม
หาเรื่องแล้ว
ตอนนี้แบบรู้สึกแบบ
หาเรื่องแล้ว
นี่เจ๊
อยากจะ
ผมไม่รู้เลยนะถ้าเกิดว่าเอา100ถ้าเกิดเขาเล่ามาแล้วเจ๊แบบ น็อกหรือหัวพุ่งไปนี่ผมไม่รู้นะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เอา100ใช่ไหม
เอา 100เลยค่ะ
เฮ้ยโทร 100% เล่าเต็ม100เลย
100ค่ะ
ร้อยนะ
100 ค่ะ100
เอาเลย เอาแล้ว
มาถึงไอ้กบเลยบอกว่าไอ้เสือเดี๋ยวนับ1 2 3แล้วก็โดดพร้อมกันนะใครถึงฝั่งนู้นก่อนชนะไอ้กบเลยนับ1นับ2พอนับ2ปุ๊บไอ้กบงับไปที่หางไอ้เสือพอไอ้เสือกระโดดมันก็เหวี่ยงกบกระเด็นวิ่งหล่นดังตุ๊บ หล่นไปชนกับโขดหิน
เดี๋ยวเอาสัก150ได้ไหมคะ
แล้วเอาแล้วไง
คือแบบตอนนี้อยากตายแล้วค่ะ
เอา
เอา
นี่ลองของ
เดี๋ยวสมใจเดี๋ยวตาย
ตอนนี้อยากตาย
ลองของได้เดี๋ยวได้ตายสมใจเอานะ
สมใจ
เอา
ขอเองนะ
ค่ะค่ะ
เฮ้ย150เล่าไปเลยเอาเลยขยี้
150นะ พอชนหินปุ๊บปากแตกเลือดเต็มเลยนั่งตัวสั่นเลย
เตรียมเถอะ
ไอเสือก็เลยกระโดดน้ำตุ้มว่ายตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมตามไปพอขึ้นบนฝั่งมองเห็นไอ้กบมาถึงฝั่งนี้ตกใจวิ เอาไอ้กบมาถึงนานแล้วเหรอไอ้กบก็บอกมาถึงตั้งนานแล้วไอ้เสือก็บอกว่าไอ้กบทำไมปากเลือดอ่ะอ๋อ นานจัดอยู่กินลิงไป2 ตัว
เดี๋ยวคุณคะ
ช่วงร้านมหาสนุก
วันนี้เนี่ยจะผัดผักบุ้งกินสักหน่อย เป็นพนักงานของเครื่องครัวสมาดีมันดีจริง ๆ เลยอะเวลาทำอะไรกินเองเนี่ย ลูกค้าถามแล้วก็บอกว่ากำลังสาธิตอยู่อาฮ่าเลิศมาก ได้กินฟรี ได้ทั้งเงินเดือน มันเลิศที่สุดเลยอะ <laughs> อืม
หิวไหมจ๊ะ
หิวจ้า
จ้า
<laughs> โอ้ยขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะเครื่องครัวสมายยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับ
แม่บ้านรุ่นใหม่ มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายค่ะ
โอ้ยแล้วพ่อบ้านอย่างผมใช้ได้ไหมครับเนี่ย
อุ้ยได้สิคะไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านลูกบ้านใช้ได้หมดเลยค่ะ
เอ้ยแล้วนี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อ หนูกำลังสาธิตนะคะ การใช้เตาแก๊สอินฟราเรดกระจกหัวคู่สมายอยู่ค่ะ บอกเลยนะคะทำได้สารพัดเลยนะคะจะเป็นทอดผัดต้มย่างแกงนะคะ
โอ้โหดีเลยกำลังหิวพอดีงั้นเอาผัดผักบุ้งจานหนึ่งครับ
ได้ค่ะย่า คุณพี่คะหนูขายเตาแก๊สนะคะ ไม่ได้ขายผัดผักบุ้ง
อุ้ยเห็นทำอยู่อ่ะเอ้ยแล้วนี่ เตาแก๊สสมัยนี่มีดียังไงครับเนี่ย
คุณพี่ขา นอกจากจะประหยัดแก๊สแล้ว 50% นะคะคุณพี่ ยังมีระบบจุดไฟอัตโนมัติค่ะ กระจกแก้วเนี่ยทนความร้อนสูงนะคะ แล้วก็กระจกนิรภัยนะคะ บอกเลยว่าแข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะคุณพี่ขา และที่สำคัญนะคะ ไม่ทำให้ภาชนะดำค่ะ
โอ้โหดีเลยครับงั้น จัดมาหนึ่งชุดครับเดี๋ยวผมซื้อไปฝากเมีย
ได้เลยค่ะ สมายเติมความสุขให้ทุกครอบครัวอยู่แล้วค่ะ รับรองว่าเมียรักเมียหลง ยิ่งกว่าลงหน้าทองอีกค่ะ
ช่างพูดช่างเจรจา
เฮ้ยขายดีไหมทอม
ค่ะ
ขายดีโอ้โหนี่ปากแดงเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
พี่น้อง
เอา เฮ้ยทำไมไม่มีใครรดน้ำเลยวะ มันเหี่ยวหมดแล้วไม่ดูแล
พี่จักรบุ๋มครับ
เอาปะโถ เฮ้ยทำไมไม่เอาไปไว้คู่กันแล้ว
น้องอยู่นี่
ล้อเล่น
เอ้ยสวัสดีพี่ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
โถ่เฮ้ย โอเค
เป็นไงมาไงบ้างพี่
ก็สบายดีไปต่างจังหวัดมา
จังหวัดอะไรพี่
ไปจังหวัดตกใจ
จังหวัดตกใจจังหวัดอะไรพี่
จังหวัด
เขามีแต่จังหวัดแพร่ ไปรถอะไรพี่
รถเหรอ ไปรถไก่ร้อง
ไก่ร้องรถอะไรพี่
รถกุ๊กกุ๊ก
มีแต่รถตุ๊กตุ๊ก โอ้ยมีอีกไหมเนี่ย
มีรถไฟขบวนหนึ่งวิ่งจากกรุงเทพจะไปหาดใหญ่ ผ่านชุมพรคนลง50คนผ่านสุราษฎร์คนลงอีก80คนไปถึงหาดใหญ่คนลงอีก170คน รถไฟขบวนเนี้ยคนลงที่ไหนเยอะที่สุด
หาดใหญ่พี่170 คน
เฮ้ยคนลงที่กระไดเยอะที่สุด มันไส้
พอได้พอได้
มุกพอได้
พี่อะพอได้แล้ว มุกอะไรเนี่ย
นี่ของเด็ดๆเลยเนี่ย แม่ช่วงโควิดเนี่ยมันนอนบ้านหลายวันมันคิดมุกได้ฟุ้งตลอด เดี๋ยวมีชุดใหญ่จัดให้ตลอดพี่
ขอเองนะ
ค่ะ
เฮ้ย150เล่าไปเลย
150นะ
เอาเลยขยี้
พอชนหินปุ๊บปากแตกเลือดเต็มเลยนั่งตัวสั่นเลย
เตรียมเหอะ
ไอเสือก็เลยกระโดดน้ำตุ้มว่าตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมตามไปพอขึ้นบนฝั่งมองเห็นไอ้กบมาถึงฝั่งนี้ตกใจเฮ้ย เอาไอ้กบมาถึงนานแล้วเหรอไอ้กบก็บอกมาถึงตั้งนานแล้วไอ้เสือก็บอกว่าไอ้กบทำไมปากเลือดอ่ะอ๋อ นานจัด กินลิงไป2 ตัว
คุณคะ150แล้วฉันยังไม่ตายเอางี้ เล่ายังไงก็ได้ให้มันเป็นอุบัติเหตุให้ฉันตายให้ได้ได้ไหมครับ
คุณนาย
ฮะ
มีผงซักฟอกไหม
ทำไม
ผมจะเอาไปซักกางเกงลิง เฮ้ยขำแล้วเว้ย
เฮ้ย
ขำ <laughs> ก็บอกแล้วอย่าขอ เมื่อกี้ขำที่ไอ้กบบอกว่ามันกินลิงไป3 ตัวใช่ไหม
ไม่ขำที่ไปซักกางเกงลิง
อย่า
เอางี้เอาเลยงี้อ่ะ ให้เช่าเลยให้เช่าเลยนี่เอาไปอยู่ห้องชั้นบนนะชั้นบน อยู่2 คนแต่ อยู่ฟรีห้องหนึ่งนะไปซ้อมมุกคนเดียวเลย
ไม่ได้
ไปซ้อมมุกให้ได้ถึง350เลยมุก นะ
เจ๊ตกลงมีไหมผมจะไปซักกางเกงลิง
เห็นแล้วทีนี้ เจอหน้าทั้งเกงลิงตาย
ไม่ชอบ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเอ็งขึ้นไปห้องกันนะเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวฉันไปหาอะไรกิน
อย่าไปด้วยดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเดี๋ยวมาแป๊บเดียวอ่ะยังไงก็ฝากเกงลิงด้วย
ไม่เอาไม่พูดเรื่องเกงลิงไม่พูด
โอเค
พอแล้ว
ตาย
เอ้ยเอากุญแจมาทำไมฉันจะไปกินข้าว
เอาจะไปด้วยขอให้ไปด้วย
ไม่ต้องตาม
ขอให้ไปด้วย
ฮะ
ขอให้ไปด้วยจริง
เอางั้นเราไปแต่ตัวฝากลิงไว้นี่
เอาลิงไปด้วยพี่เอาลิง
เจ๊ฝากไว้ อย่าเปิดดูนะเดี๋ยวเห็นขำตาย ไปกินข้าวก่อน
เกือบ ไปเถอะ ว่าจะพูดอะไรออกมางึงงงไป
แต่ละลิงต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 าระริงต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 ิงสวัสดีค่ะ ไม่ใช่ฝุ่นค่ะจะกวาดทำไมเนี่ย
ใครเลยเนี่ย
นี่ไง
ตัวอะไรคะเนี่ย
ผมใบพลูเองครับ
ใบพลูไหนล่ะคะ
ใบพลูกับพี่โชงไงคะ
อ๋อเป็นก๊อปปี้โชว์
ใช่ค่ะ
อันนี้มาชุดอะไรคะเนี่ย
เป็นชุด New Country ครับ
อ๋อไอ้ฝั่งนี้ใครคะ
ฝั่งนี้เป็น New Country ผู้ชาย4คน
อ๋อแล้วทำไมเหลือแค่นี้ล่ะคะ
อ๋อตอนผมมีคนเดียวเลยไม่มีใครมาก็เล่นคนเดียวครับ
เอาแล้วผู้หญิงล่ะคะ
อยู่นี่ค่ะ
หนูใครอะคะ
หนูก็ New Country เหมือนกันค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมัสซี
มัสซีอ๋อเอาแล้วคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
จ้า ผมชื่อเอมโบครับ
เอ็มโบกับมัสซ
ครับ คีรับผม
โอ้โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เอาได้ครับ
เอ
เอา
อามัสซีก่อนดีกว่า มัสซีเขาร้องเพลงอะไรคะ
ติ่งค่ะ
งั้นร้องเพลงติ่งให้ฟังหน่อย
ติ่งคัดติ่งคัดติ่งคัดติ่งติ่งคัดติ่งคัดติ่งคัดติ่งติ่งคัดติ่งคัดติ่งคัดติ่ง
แลมโบแลมโบ
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจไม่มีใครแล้วมามีแล้วมามันจะมาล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 า
จริงจริงจริง
ติ่งติ่งคัดติ่งคัดติ่งคัดติ่งติ่งคัดติ่งคัดติ่งคัดติ่ง
แลมโบแลมโบ
โดนัทมีรู้แต่ว่าหูมีติ่งส่งยังแบดแซดจริงๆหนูไม่มีติ่งแต่ว่าหนูมี
อุ้ยเก่งมากเลยอุ้ยตายจะเก่งขนาดไหนขออีกเพลงได้ไหมเนี่ย
ชอบไหมคะ
ขออีกเพลงนึงขออีกเพลงนึง
ยังไม่พออีกเหรอคะ
ไม่คือก็ชอบนะ อยากได้เพลงชอบเพลงเนี้ยท่าทองซาว
ได้ค่ะ
ท่าทองซาว
โยนี่สิ่งเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงอเล็กงัดพูดเบาๆแต่ไกลเจ็ดวัดคือตั้งใจฟังก็จะนิ่งก็โยโยแต่ติด
โย โย เอาเนี่ยเพลงท่าทองซาวแต่เอาทำนองของเลือดกรุ๊ปบี
ได้ค่ะ โอ้โห
ทำตาเหลือกแล้วเหมือนไม่ได้
มันยิ่งกว่าคนละทางอีกค่ะมันโทเวแล้วก็ทางข้างล่างเลยอะค่ะ
ได้ไหมล่ะ
ลองดูค่ะ
เอออ่ะ
ต้อง
ตา ของเนี่ยเออ
ต้องมีอะไรที่วัดธาตุทองโยนี่คือเสียงของเด็กวัดแค่พูดเบาๆมันก็ดังไกลไปจนถึงเจ็ดวัด
เออ
อีกกี้มันเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า
เออ
ต้องพามันไปตรวจเลือดด้วยหรือเปล่า หรือเลือดกรุ๊ปอะไรดีนะบอกหน่อยจะได้ไหม
โอ้ยเหมือนหลังๆมั่วแล้วล่ะ แต่ก็ได้โอเค
ได้แค่นี้นะคะ
ได้พยายามได้พยายาม
อยู่ห้องได้เลยใช่ไหมคะ
จ้าจ้าจ้าอยู่ห้องได้เลยไปขึ้นห้องเลยจ้า
ขอบคุณหนูขออนุญาตไปหาอะไรทานก่อนค่ะหิวค่ะ
ไปหาอะไรกินอีกแยะ
หาอะไรกินค่ะหิว
อะไรไม่มีใครขึ้นห้องเลยเหรอ
หิวอะค่ะ
ได้จ้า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 
ไปก่อนนะคะ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
โอ้ย วุ่นวายไปหมด เอ๊ นี่ใครเอากระดาษปริ้นไปไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อะไรอ่ะ
ตกใจอะไรคะคุณผู้หญิง
อ๋อตกใจอะไรคะเนี่ยนี่ผีค่ะไม่ใช่คน
ยัง
คนนะไม่ใช่ผี
นะ
ดูยังไงเห็นผีเป็นคน ดูยังไงเห็นคนเป็นผี ถูกแล้วจ้า
อ้าวเหรออ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีอยากจะมาเช่าห้องสูตรหนึ่งห้องอะค่ะ
อ๋อห้องสูตร ไม่เหลือแล้วก็มีแต่ห้องเก็บศพได้ไหมคะ
ว้าย ทำไมคุณผู้หญิงพูดอย่างนี้ล่ะคะ
ล้อเล่นค่ะ
อย่าไปล้อเล่นอย่างนั้นมันไม่สวยเลยนะคะ
เอาอย่างนี้คุณจะมาเช่าห้องใช่ไหมคะ
คือดิฉันเนี่ยชื่อพิชค่ะเป็นผู้จัดการแสนสวยของพระนางน้องไมายน้องโอ้พระนางละครเพลงชื่อดังทุกวันนี้ค่ะ
แต่ น้องอะไรนะ
โอ้กับไมาย
โอ้ โอ้กับไม้
ใช่ค่ะ
ใครวะ
อะไรของคุณผู้หญิงเนี่ย
ก็ไม่เคยเห็นไม่รู้จักค่ะ
ละครเวทีเขาดังสนั่นหวั่นไหวรัชดาลัย
คะ อ๋อรู้จักค่ะ
มันไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้จักเหรอคะอยู่นี่ไงพระประแดง
ถ้า
ฮะ
ไปทำไมพระประแดงนะครับ
หยอกเล่นเรื่อยเลยถ้าละครเวทีนะคนนี้เป็นเด็กสร้างเขาเลย
อุ้ยจริงๆบอยถกลเกียรติเหรอคะ
คุณบอยรู้จักคุณบอยไหม บอยตากล้องเนี่ยค่ะ
แต่บอยจะรู้จักดีค่ะ
เห็นเมียบ่นไม่เข้าบ้านหลายวันแล้วอะค่ะ
นี่เอาดีๆอย่าไปว่าเขาค่ะ
คนชื่อบอยเนี่ยเป็นผู้นำทางนั้นแหละค่ะ
ค่ะหลอกชอบเอาภาพปลอมมาหลอกขายค่ะ
นี่บอยผัวชมพู่ใช่ไหม
คนบ้าเลยเนี่ยอะ
บอยผัวชมพู่เหรอ
ไม่ใช่บอยนี้แหละ
นี่จริงๆแล้วนะละครเวทีของพระนางคู่นี้ ดังมากจากคนผู้หญิง
ค่ะ
เดี๋ยวเล่นลองเล่นให้ดูเนี่ยถ้าไม่เข้าใจมันเรียกเขาเรียกอะไรนะคะ
อยากจะดู นี่ คุณเขาเรียกอะไรอะไร musical อะไร
โอ้ย musical
musical
Musical นี่ก็เกี่ยวกับเพลงสิคะ
เพลงสิครับจินตลีลาแล้ว
อ๋อก็คือละครเพลงถูกต้อง
ละคร
ค่ะ
ครับ
เวทีละครเพลง
อ๋อ
เริ่มจาก บ้านทรายทอง
เอาแต่นี้
นี่คือสุสาน แห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่
มนรักลูกทุ่ง
หอมเอ่ย หอมหัวใหญ่
ว่า
เป็นเยอะแล้วอ่ะ
จะมาอยู่อะไรกัน ห้องผมก็308ครับ
อย่ามาแอบอ้างอย่ามาแอบอ้าง
เฮ้ย308
นะฉันเป็นคนเช็คเอาท์ก่อน
เช็คอิน
เออ
จะออกไปไหนล่ะคะ ฉันไม่เชื่อว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าของห้อง ฉันมั่นใจว่าเธอไม่ใช่เจ้าของห้องแต่เธอเนี่ยสิงอยู่ในห้องนี้
เอ้ย
ฉันไม่ใช่วิญญาณนะ
ฉันรู้เธออยู่หัวเตียง
อย่ามาปากดี
นี่คนค่ะ
คนเหรอ
อาจจะคล้ายผีไปบ้าง
เฮ้ย
เดี๋ยวเธอไม่ต้องเกิดเอาเฮ้ย
เจ๊สามมา